เรื่องเปรตภรรยาช่างหูกผู้ใหญ่ เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเชตวนารามกรุงสาวัตถีได้ทรงปรารภหญิงเปรตช่างหูกคนหนึ่งให้เป็นต้นเหตุ สมัยหนึ่งมีภิกษุสิบสององค์ได้เรียนกรรมฐานในสำนักขององค์พระศาสดาแล้วพากันไปเที่ยวหาที่จำพรรษา พอจวนเวลาเข้าพรรษาก็ได้ไปเห็นป่าแห่งหนึ่งซึ่งมีร่มเงาและน้ำสบายดีทั้งมีบ้านอยู่ใกล้กับป่านั้น จึงได้ค้างคืนอยู่ที่ป่านั้น รุ่งเช้าขึ้นก็ได้พากันเข้าไปบิณฑบาตที่บ้านนั้น มีพวกช่างหูกอยู่สิบเอ็ดคนในบ้านนั้นช่างหูกเหล่านั้นได้เห็นภิกษุเหล่านั้นแล้วก็ดีใจได้นิมนต์ให้ไปฉันจังหันที่บ้านของตนแล้วถามว่าท่านทั้งหลายจักไปไหนภิกษุเหล่านั้นตอบว่าจักไปหาที่อันผาสุกช่างหูกเหล่านั้นก็ขอให้จำพรรษาอยู่ที่ป่านั้นภิกษุเหล่านั้นก็รับคำอาราธนา ช่างหูกเหล่านั้นจึงพากันไปทำกุฏิเล็กๆขึ้นในป่านั้นสำหรับภิกษุเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นก็จำพรรษาอยู่ในป่านั้น ช่างหูกผู้ใหญ่ได้รับถวายปัจจัยสี่แก่ภิกษุสององค์ช่างหูกเหล่านั้นก็รับปฏิบัติภิกษุคนละองค์เท่านั้น ภรรยาช่างหูกผู้ใหญ่นั้นเป็นคนไม่มีศรัทธาไม่มีความเลื่อมใสมีแต่ความเห็นผิดประจำใจมีความตระหนี่ประจำใจไม่ปฏิบัติภิกษุทั้งหลายด้วยความยินดี ช่างหูกผู้ใหญ่ได้เห็นดังนั้น จึงขอน้องสาวของภรรยานั้นมาตั้งให้เป็นใหญ่ในเรือนของตน ภรรยาใหม่นั้นเป็นคนมีความเลื่อมใสเชื่อถือได้ปฏิบัติภิกษุทั้งหลายโดยเคารพ ช่างหูกทั้งปวงนั้นได้ถวายผ้าขาวคนละหนึ่งผืนแก่ภิกษุทั้งหลายที่จำพรรษาแล้ว ภรรยาของช่างหูกผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนตระหนี่นั้นได้ด่าสามีของตนว่า ข้าวน้ำอันใดที่เธอได้ให้แก่สมณะสากยบุตรทั้งหลายข้าวน้ำอันนั้นจงเป็นคูถเป็นมูดเป็นปุพโพโลหิตสำหรับเธอในเวลาเธอตายไปแล้ว ผ้าขาวที่เธอให้ก็จงเกิดเป็นแผ่นเหล็กแดง ต่อมาภายหลังช่างหูกผู้ใหญ่นั้นก็ตายไปเกิดเป็นลุกขเทวดาผู้สมบูรณ์ด้วยอานุภาพในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ส่วนภรรยาของเขาได้ตายไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในที่ใกล้กัน เปรตนั้นไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มมีร่างกายน่าเกลียดน่าชังมีความหิวกระหายอย่างยิ่ง หญิงเปรตนั้นได้ไปหาลุกขเทวดานั้นบอกว่าข้าแต่สามีข้าพเจ้าไม่มีเครื่องนุ่งห่มทั้งมีความหิวกระหายอย่างยิ่งขอท่านจงให้เครื่องนุ่งห่มข้าวน้ำแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ลุกขเทวดานั้นก็ยกเอาข้าวน้ำอันเป็นทิพย์ไปให้แต่พอหญิงเปรตนั้นรับไว้ด้วยมือข้าวน้ำนั้นก็กลับกลายเป็นมูดคูดปุพโพโลหิตลุกขเทวดานั้นจึงหยิบผ้าทิพย์ส่งให้พอหญิงเปรตนั้นรับไว้ผ้าทิพย์นั้นก็กลายเป็นแผ่นเหล็กแดงขึ้นมาทันทีหญิงเปรตนั้นได้รับความทุกข์เป็นอันมากได้ทิ้งแผ่นเหล็กแดงนั้นเสียแล้วก็ร้องไห้ไปมา ในคราวนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งออกพรรษาแล้วเดินทางมาเพื่อจะไปเฝ้าพระพุทธองค์ได้เดินทางไปถึงป่าใหญ่นั้นกับพวกพ่อค้าเกวียน เวลาเดินทางไปได้เจ็ดวันก็ได้เห็นที่แห่งหนึ่งอันมีร่มและน้ำสบายดี พวกพ่อค้าเกวียนก็ปลดเกวียนพักอยู่ในที่นั้น ภิกษุองค์นั้นประสงค์จะอยู่ในที่สงัดจึงไปปูผ้าสังฆาติลงนอนที่โคนใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งมีร่มเงาสบายดี ภิกษุองค์นั้นได้นอนหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง พวกพ่อค้าเกวียนพักพอมีแรงแล้วก็ออกเดินทางต่อไปภิกษุองค์นั้นยังไม่ตื่นต่อถึงเวลาเย็นจึงตื่นขึ้น เมื่อไม่เห็นพวกเกวียนก็เดินหลงทางไปจนกระทั่งถึงที่อยู่แห่งลุกขเทวดานั้น ครั้งนั้นลุกขเทวดานั้นจึงจำแลงตัวเป็นมนุษย์มาต้อนรับปราศัยนิมนต์ให้เข้าไปในวิมานของตนแล้วถวายน้ำมันทาเท้าเป็นต้น ในขณะนั้นหญิงเปรตนั้นก็มาขอข้าวน้ำและผ้านุ่งผ้าห่มอีกลุกขเทวดานั้นก็ได้ให้ตามคำขอแต่พอหญิงเปรตนั้นรับแล้ว ข้าวน้ำก็กลายเป็นมูดคูดปุโพโลหิตผ้าก็ได้กลายเป็นแผ่นเหล็กแดง ภิกษุนั้นได้เห็นแล้วก็สลดใจจึงถามลุกขเทวดานั้นว่าหญิงที่กินมูดคูดปุโพโลหิตนี้ได้ทำกรรมสิ่งใดไว้ผ้าใหม่ๆทั้งสวยทั้งบริสุทธิ์ดีที่ท่านให้แก่หญิงนี้ก็ได้กลายเป็นแผ่นเหล็กแดงหญิงนี้ได้ทำกรรมสิ่งใดไว้ ลุกขเทวดานั้นจึงบอกว่าหญิงนี้เมื่อก่อนนั้นได้เป็นภรรยาของข้าพเจ้าแต่ไม่ได้ให้ทานมีแต่ความตนีประจำใจเมื่อข้าพเจ้าให้ทานก็ด่าว่าข้าพเจ้าว่าจงให้กินแต่มูดคูดปุโพโลหิตผ้าที่ให้ทานก็จงกลายเป็นแผ่นเหล็กแดงเมื่อเขาตายแล้วเขาจึงได้มาเกิดเป็นเปรตทนทุกขเวทนาอยู่ในที่นี้ตลอดกาลนานเขาได้กินแต่มูดคูดปุโพโลหิตตลอดกาลนานแล้ว อันนี้เป็นผลแห่งบาปกรรมที่เขาได้ด่าข้าพเจ้า ครั้นลุกขเทวดานั้นเล่าให้ฟังแล้วจึงถามภิกษุนั้นว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า อุบายที่จะทำให้หญิงนี้พ้นจากความเป็นเปรตมีอยู่หรือ เมื่อภิกษุองค์นั้นตอบว่ามีอยู่จึงถามว่าคืออย่างไร ภิกษุองค์นั้นจึงว่า คือท่านจงถวายทานแก่พระพุทธเจ้าหรือพระอริยสงฆ์หรือภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งแล้วยกส่วนบุญให้แก่หญิงเปรตนี้เขาจักได้อนุโมทนาแล้วก็จะพ้นจากความเป็นเปรต ลุกขเทวดาได้ฟังดังนั้นจึงได้ถวายข้าวน้ำอันเป็นทิพย์แก่ภิกษุองค์นั้นแล้วยกส่วนบุญให้แก่หญิงเปรตนั้นทันใดนั้นหญิงเปรตนั้นก็ได้บริโภคอาหารทิพย์มีร่างกายเอิบอิ่มดีพอลุกขเทวดาถวายผ้าทิพย์คู่หนึ่งแก่ภิกษุนั้นและฝากถวายอีกคู่หนึ่งแก่พระพุทธองค์แล้วยกส่วนบุญให้แก่หญิงเปรตนั้นทันใดนั้นหญิงเปรตนั้นก็ได้นุ่งห่มประดับประดาด้วยเครื่องทิพย์นานาประการมีร่างกายปานดังนางเทพอัปสร ภิกษุองค์นั้นก็ไปถึงกรุงสาวัตถีในวันนั้นด้วยฤทธิ์ของลุกขเทวดานั้นได้ถวายผ้าทิพย์ทั้งคู่แด่พระพุทธองค์ แล้วทูลเล่าเรื่องดังที่แสดงมา พระพุทธองค์ทรงยกเรื่องนี้ให้เป็นต้นเหตุจึงได้ทรงแสดงธรรมสั่งสอนประชุมชนในเวลานั้น ในเรื่องเปรตภรรยาช่างหูกผู้ใหญ่ซึ่งได้แสดงมาแล้วนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่ด่าว่าคนทำบุญให้ทานด้วยประการใดตนก็ได้รับผลด้วยประการนั้นเพราะฉะนั้นไม่ควรที่ใครๆจะด่าว่าผู้ทำบุญให้ทานถึงตนจะไม่พอใจก็ไม่ควรจะด่าว่า